อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับพ่อใหญ่เคน ตาเคนอร่อยไหม ปู่เคน ปู่เคนอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ อร่อย อร่อย อ้าว อ้าว อร่อย อร่อย เอากินให้ดูหน่อยครับ งาม โอ้ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยเหรอครับ ครับ ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ อ้าว ร่วงซะแล้ว ซื้อมาเท่าไหร่ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ 20 บาท 20 บาท ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
แบ่งน้องไม้ไหม แบ่งน้องไม้
แบ่งน้องไม้กินด้วยไหม แบ่งไหม แบ่งไหมครับ แบ่ง แบ่งอะ แบ่ง เอา แบ่ง เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายก่อน